โบราณราชประเพณีที่แสดงความเคารพอาลัยต่อผู้สูงศักดิ์ที่จากไปด้วยการโกนผม สวัสดีค่ะรายการนักเล่าตำนาน การโกนผมเป็นการไว้ทุกข์ตามโบราณราชประเพณีเพื่อแสดงถึงความเคารพอาลัย ในอดีตผู้ที่จะโกนผมจะต้องอยู่ในสังกัดมูลนายที่เสียชีวิต ยกเว้นเพียงแต่การสวรรคตของพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่ทุกคนจะต้องโกนผม นอกจากนี้แล้วนะคะ มีพระบรมราชโองการให้ราษฎรทุกคนโกนผมไว้ทุกข์ในงานพระบรมศพกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ แต่มีข้อยกเว้นสำหรับคนที่ไว้มวย ผมเปีย ผมจุก และองค์พระมหากษัตริย์ ไม่ต้องโกนผมไว้ทุกข์ ต่อมาในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดเกล้าให้ใช้ธรรมเนียมเดิมในงานพระบรมศพกรมพระราชวังบวรสถานมงคล โดยให้โกนผมเฉพาะพระเจ้าลูกเธอ หลานเธอ ข้าทูลละอองธุลีพระบาท ไปจนถึงข้ารับใช้ทั้งชายหญิงในสังกัดกรมพระราชวังบวร ส่วนราษฎรทั่วไปนั้นให้งดเว้น จนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงโปรดเกล้าออกประกาศ2ฉบับให้ราษฎรทั่วไปไม่ต้องโกนผมในงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทำให้ทราบว่าการโกนผมไว้ทุกข์นั้นยังคงเป็นธรรมเนียมของราษฎรทั่วไปที่บิดามารดาและสามีเสียชีวิตด้วย ความว่า มีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่าในการสวรรคตในพระบวรราชวังครั้งนี้ ข้าราชการและราษฎรไพร่หลวงสังกัดพักทาสเฉลยบรรดาที่มิใช่สังกัดขึ้นข้าวังหน้าทั้งชายหญิง เว้นแต่ข้าเจ้าที่สิ้นพระชน แลบ่าวนายตาย แลที่บิดามารดาตาย แลหญิงผัวตาย แลแขกที่เคยโกนอยู่ปกติ นอกนั้น อย่าให้โกนผมเลยเป็นอันขาดทีเดียว อันมีผู้ใดมิทันรู้พลอยโกนผมเกินไปแล้ว ให้ผู้นั้นมาลุแก่โทษ ต่อจมื่นราชามาตย์โดยเร็ว ถ้าไม่มาลุแก่โทษ นิ่งนอนใจเสีย มีผู้สอนำตัวจับมาได้ จะให้ปรับไหมมีโทษแก่ผู้นั้น เป็นการล่วงพระราชอาญา ถ้ามาลุแก่โทษแล้ว รับตั๋วประทับตาไปเป็นสำคัญ การโกนผมไว้ทุกข์นั้นได้ถูกยกเลิกในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพระราชดำริของพระชนกนาถก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ไม่ทรงมีพระราชประสงค์สร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรจากธรรมเนียมนี้ ในเวลาที่ราษฎรต้องโศกเศร้า เมื่อพระมหากษัตริย์สวรรคต จากความบางตอนตามประกาศเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม รศ. 129 หรือประมาณ พ.ศ. 2453 ความเศร้าโศกสาหัสอันบังเกิดในพระบรมมหาราชวังครั้งนี้ สมเด็จพระบรมโอษาธิราช ทรงแน่ในพระหฤทัยว่า จะเป็นความเศร้าโศกแก่ประชาชนทั้งหลายทั่วไปในราชอาณาจักร เพราะเหตุที่สมเด็จพระชนกาธิราชได้ทรงพระกรุณาทำนุบำรุงมาทั่วกัน อนึ่ง ตามโบราณราชประเพณี ในเวลาเมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคต พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการราษฎรทั้งหลายต้องโกนผมแทนการไว้ทุกข์ทั่วทั้งพระราชอาณาจักร แต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถได้ทรงมีพระราชดำรัสสั่งไว้ว่า การไว้ทุกข์เช่นที่กล่าวมาแล้วนั้น ย่อมเป็นเครื่องเดือดร้อนอยู่เป็นอันมาก ให้ยกเลิกเสียทีเดียว หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามของช่องเราด้วยนะคะ สำหรับนักเล่าตำนานวันนี้ สวัสดีค่ะ